สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟุตบอลเด็ดสเต็ปเซียน
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม กับผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โปรแกรมบอลคืนนี้ วันที่ 25 กันยายน 2565 2 ลีกใหญ่ มาดูกันที่ยูฟ่าเนชั่นลีก คู่แรก สโลวาเกียพบกับเบลารุส เวลา 22:59 น.คู่ต่อไปอาเซอร์ไบจานพบกับคาซัคสถาน เวลา 22:59 น.เดนมาร์กพบกับฝรั่งเศส เวลา 01:45 น.เนเธอร์แลนด์พบกับเบลเยียม เวลา 01:45 น.ออสเตรเลียพบกับโครเอเชีย เวลา 01:45 น.หมู่เกาะแฟโรพบกับตุรกี เวลา 01:45 น.เวลส์พบกับโปแลนด์ เวลา 01:45 น.ลักเซมเบิร์กพบกับลิทัวเนีย เวลา 01:45 น.ลีกต่อไป ลาลิก้าสเปน 2 บูโกสพบกับเลบันเต้ เวลา 19 นาฬิกา ลูโก้พบกับเลอันโอเบียโด เวลา 21:15 น.เออิบาพบกับราซิ่งซานตันเด เวลา 23:30 น.อันบาเซเต้พบกับอันดอร่า เวลา 23:30 น.ลาสพัลมาสพบกับกานาดา เวลา 02:00 สุดท้ายนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราชาวฟุตบอลเด็ดสเต็ปเซียนกันด้วยนะคะ